นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายทายทักออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกด้าน คลิปนี้เราจะมาดูเลขนำโชคนะคะ ทีมที่หนึ่ง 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 ทีมที่สอง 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 ทีมที่สาม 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 ทีมที่สี่ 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 ทีมที่หนึ่ง โอ้ มีเงินเยอะแยะเลย มี Empress ทีมที่1นะคะ คุณมีสิทธิ์จะถูกหวย ได้เงิน หลัก แสน หลักล้านนะ ท่านที่เลือกทีมที่1เนี่ยมีสิทธิ์ถูกหวยได้เงินหลักแสนหลักล้าน เพราะมันมี10เหรียญขึ้น เลขนำโชคของคุณ เลขนำโชค 42 45 43 63 ได้3เดือน มกรา67 กุมภา67 มีนา67เรามาดูทีมที่2นะคะ ทีมที่สองเนี่ยถูกหวยได้ ไม่ เกิน 500,000 ถูกได้ไม่เกิน 500,000 มีเงินขึ้นมีความก้าวหน้า เป็นคนฝันแม่น ทีมที่สองเนี่ยให้ใช้ เลขทะเบียนบ้าน เลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถรวมไปถึงเลขมือถือเล่นน่ะ มีสิทธิ์ได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้เพราะว่าบุญเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประทานมาให้เหมือนคุณแบมือขออ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานให้ แต่คิดว่าถูกได้เต็มที่อ่ะประมาณ 4-5 แสนนั่นแหละ เพราะว่าปกติ เหมือนกับว่าคุณก็ได้เงินจากงานที่ทำอยู่แล้ว เลขนำโชคของทีมที่สอง 698 30 301 69 68 98มาดูทีมที่สามกันนะคะ ทีมที่3เนี่ยท่านมีดวงจะได้เงินจากการเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ จะได้เงินจากการเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ได้เงินจากการจุดธูปใบ้หวยเนี่ย จุดธูปใบ้หวย แล้วก็มีคนบอกเลขมาให้เนี่ยเหมือน ได้เงินเพราะว่าซื้อตามคนอื่น ได้เงินเพราะว่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีพระแม่อุมา ได้เงินเพราะเล่นตามคนอื่นได้เงินเพราะจุดธูป แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินจากการเป็นนายหน้าขายบ้านขายรถขายที่ดินอันเนี้ยก็คือแบบได้เลขจากการจุดธูปอันเนี้ยคือ ไปถามคนนั้นคนเนี้ย ไปถามคนนั้นคนเนี้ยแล้วได้812 534 348182คุณเป็นคนที่ รวยอยู่แล้วนะหรือไม่ก็เป็นคนที่คุณเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งอ่ะ คุณเป็นคนที่ทำมาหากินเก่ง คุณต้องไปไหว้ศาลปู่ฤาษีไปขอเนี่ยกุมารทองปู่ฤาษี อันที่จริงไพ่ใบนี้คือคุณรวยอยู่แล้วนะ ต้องไปไหว้กุมารทองไปขอศาลปู่ฤาษีอ่ะ แต่โดยพื้นฐานอ่ะคุณเป็นคนที่ ทำงานเก่งอ่ะ เนี่ยเป็นระดับเจ้าของธุรกิจมีมรดกเยอะ ตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัว มีเงินมีทองมีทรัพย์สิน สามารถหาเงินหาทองได้เยอะอยู่แล้ว เลขนำโชค 654010655 สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป